สวัสดีครับเพื่อนๆนักศึกษาพี่น้องที่นักศึกษาแพทย์แผนไทยทุกท่านจากที่สมาคมแพทย์แผนไทยนะครับ กับผม อาจารย์บรรพต ไชยราชเป็นนายกสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะครับผมจะมาแนะแนวเส้นประธาน10นะครับเส้นที่1นะครับ เราจะเส้นที่1นะครับจะมีอาการโวกขึ้นมานะครับมาสิ้นสุดที่จมูกซ้ายนะครับนี่นะครับเส้นที่1นะครับเส้นอีทานะครับ ที่ถูกต้องนะครับอีทาเส้นที่1นะครับ จะลงที่หัวเหน่าแล้วก็วกกลับเข้ามาด้านหลังมาสิ้นสุดที่จมูกข้างซ้ายนะครับแยกไปทีละเส้นละเส้นถึงจะทำให้ได้เข้าใจง่ายนะครับถ้าสนใจก็มาเรียนกับอาจารย์บรรพตจะได้ความรู้ความสามารถกับที่ตัวของผมเองนะครับจะเป็นหมอพื้นบ้านมาเก่านะครับแล้วผมก็มาเรียนเพิ่มเติม แล้วก็มารู้เรื่องเส้นเรื่องกายวิภาคศาสตร์ด้านสุขภาพเราจะไม่พูดกันมากนะครับต่อไปเราก็จะมาเรียนเส้นที่2กันนะครับ เส้นปิงกลานะครับสิ้นสุดจมูกซ้ายจมูกขวานะครับนี่นะฮะ วกขึ้นมาเหมือนอย่างกับเส้นอีทานะครับจากโคนขานะครับแล่นขึ้นมาสิ้นสุดที่ใต้สะดือ2นิ้วมือแล้วก็วกกลับขึ้นมาสิ้นสุดจมูกข้างขวานะครับแบบนี้นะฮะ เห็นนะฮะ ต่อไปนะครับเป็นเส้น ที่3เส้นสุมาณาสิ้นสุดโคนลิ้นวัด2นิ้วมือนะฮะแบบนี้นะฮะ วัดอย่างนี้นะฮะ2นิ้วมือนะครับ จะแล่นขึ้นไปถึงที่ปลายคางนะครับที่สำหรับที่คนเป็นอัมพฤกษ์มาพาตนะครับที่พูดติดอ่างนะครับจะทำให้การพูดที่ดีขึ้นนะครับวิธีการกรวยท้องนะครับกดเส้นประธาน10นะครับไม่ต้องกินข้าวมานะครับที่จะทำให้ กรวยท้องแล้วจะไม่มีอาการจุกเสียดแน่นในกระเพาะนะครับแล้วสำหรับคนที่ผ่าตัดมานะครับต้องครบ2ปีนะครับถึงที่จะกรวยท้องได้นะครับ ต่อไปเส้นที่4นะครับ กาละทาลีนะครับจะลงแขนและขานะครับมีทั้งหมด4เส้นนะครับนี่นะฮะ แบบนี้นะครับ เส้นตัวนี้นะครับจะมีอาการถ้ามีอาการมือชาขาชาสำหรับที่คนเป็นหมอนรองกระดูกด้วยนะครับ วิธีการนวดนะครับเราก็นวดขึ้นนวดตัดลงมาข้างล่างข้างล่างนะครับเป็นที่การกดจุดสัญญาณ1สัญญาณ2สัญญาณ3สัญญาณ4เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับเส้นที่4นะครับวิธีการกดนะครับนี่นะครับกดตำแหน่งจุดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมจะกดตัวเองให้ดู ถ้าไม่มีคนกดให้เราก็บิดตัวลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะมีอาการแล่นลงไป 5 นิ้วมือนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ ผมก็ขอเผยแพร่ความรู้ไว้เท่านี้อยากได้ความรู้มาหาบรรพตครับอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ อยู่หมู่บ้านซ้อปรึกษาครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ